น้องๆกำลังมีภาวะเป็นสิวเป็นๆหายหายๆไม่หายขาดสักทีไหมครับ อยากหายขาดต้องฟังคลิปนี้ พี่หมอเบียร์มีคำตอบครับ การเป็นสิวมีองค์ประกอบสำคัญอยู่หลายๆอย่าง แต่ถ้าเราอยากหายขาดเราต้องมีองค์ประกอบอยู่ ห้า อย่างนี้นะครับ หนึ่ง เราต้องรู้ว่าสาเหตุการเกิดสิวเราอ่ะเกิดจากอะไร เราจะได้รักษาให้ตรงกับสาเหตุที่เราเป็น ข้อที่ สอง เมื่อเราทำการดูแลรักษาแล้วเนี่ยความสะอาดเราต้องมีเพื่อป้องกันภาวะการเกิดสิวใหม่ ข้อที่ สามสำคัญมากๆ คือหาครีมดีๆ ในการดูแลเรื่องสิวโดยเฉพาะจะได้รักษาได้ตรงจุดนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนต้องระวังห้ามใช้สารที่มีกลุ่มของสเตียรอยด์ปรอทหรือโลหะหนักอย่างนี้ในการรักษานะ ไม่งั้นน้องก็จะเป็นสิววนเป็นลูปอยู่เงี้ยเป็นเป็นหายหายไม่หายสักทีนะครับ ข้อที่ สี่ เลย เมื่อเราเจอเวชสำอางดีๆแล้วอ่ะให้เราใช้อย่างต่อเนื่องจนผิวหน้าเราอ่ะกลับมาแข็งแรงและไม่เป็นสิวแล้วที่สำคัญข้อที่ ห้า เมื่อเราหายขาดเราห้ามใช้เครื่องสำอางกลุ่มที่รักษาสิวต่อนะครับเพราะมันจะทำให้สุขภาพผิวหน้าเราไม่แข็งแรงจะทำให้หน้าเราแห้งแทน ดังนั้นเราควรจะเลือกเครื่องสำอางที่ช่วยดูแลผิวหน้าในกลุ่มหน้าใสลบรอยดำรอยแดงที่เกิดจากการเป็นสิวแทนนะครับ จากนั้นผิวหน้าเราก็จะไม่กลับไปเป็นสิวอีก แล้วก็แข็งแรงถาวรเลย อยากติดตามสาระดีๆ ยังไงฝากติดตามเพจพี่หมอเบียร์ทาง Facebook Fanpage ด้วยนะครับ หรือว่าฝากคำถามที่น้องสงสัยไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยแต่แวะมาให้คำตอบนะครับ